มาเรามาซื้อโอวัลตินเย็นร้านชัยวัฒน์กาแฟชัยวัฒน์ พี่เอาโอวัลตินเย็นหนึ่งแล้วก็ชาเย็นหนึ่งที่นี่มีหลายอย่างนะมีกาแฟมีชาเขียวชามะนาวโอเลี้ยงโกโก้นมชมพูก็มีนะคะเอามีน้ำบ๊วยด้วยเหรอมีน้ำแดงโซดาน้ำเขียวอะไรอ่ะน้ำเขียวโซดาก็มีอ่ะ
ชาเย็นกับโอวัลติน
ใช่ชาเย็นกับโอวัลตินเย็นแล้วก็จะมีพนักงานสวยๆแบบนี้คอยยืนขายร้านนี้เขาสวยทุกคนนะคะโดยเฉพาะเจ๊เจ้าของร้าน เจ๊เจ้าของร้านไปใส่ละ
พักผ่อนค่ะ
พักผ่อน ราคาถุงละ25 บาทใครอยากได้หลายก็30 บาทสั่งเอา ปกติร้านนี้คือตีพวกนี้ตีน้ำเนี่ยเป็นคุถังเลยนะแกเห็นไหมโรงงานเนี่ยตอนเช้าแกมาเนี่ยตีเรียงเลยแล้วก็มีขนมด้วยขนมปังกระเทียมขาดไม่ได้นะคะ <laughs> กินละหัวเบิร์ดมือหรอขนมทองม้วนนางเล็กกล้วยเบรกแตกบ่เอื่อยเขาเอ่นว่ากล้วยเบรกแตกบ่กล้วยเบรกแตก มันเบรกบ่อยู่ก็เลยเบรกแตกที่น้องห้วยขนมผิงอันนี้ก็อร่อยเนี่ยคุกกี้สิงคโปร์ช็อกโกแลต
ได้จริง
<laughs> พี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
เปิด 7 โมงถึง 2 ทุ่ม
ปาดเอาเงินไปใส่เปิด7 โมงถึง2 ทุ่มรวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่คะถ้าเกิดเรามาเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่หนูไม่น่ามาเจอพี่คนนั้นเลยเนาะปกติหนูก็ไม่กินนะ
โอ้ขนม
หนูมาเจอพี่คนนั้นแบบหอบไป20 ถุงอ่ะ
อ้าวทีเดียว
แกมาจากจังหวัดอะไรก็ไม่รู้แกบอกว่าอร่อยมากแกนำเสนอ
เป็นเท่าไหร่
40อันนี้75
15เนาะ
115 40กับ75ใช่115
เด่นเห็นลอยเลยดึง
บาท
ลงหน่อย
ร้านนี้เขาแข่งกันสวยนะนี่ป๊อปแกรู้ไหม
ดึงลง
ฮะ
มันจะลอยแล้วนี่มันจะ
ดึงลงหน่อยกระทืบลงด้วยพี่เขาบอก เส้นถนนขุขันธ์นะคะใกล้ๆร้านข้าวสุนี ถึงแม้ไม่ต้องโฆษณาร้านนี้ก็ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า ไม่มีเวลานั่งแล้วเนี่ย โอ้แต่พี่จริงๆหนูเห็นแบบหนูไม่เคยเห็นร้านไหนเขาชงพี่เป็นทีละกะละมังอะ